ไป ก็เป็น อุบายธรรมะ เกี่ยวกันกับการอบรมจิตใจโดยตรง ธรรมะอันนี้ ย่อมเหมาะสมกับบุคคลทั่วๆไป ทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ ทั้งผู้ครองเรือน และไม่ครองเรือน เพราะว่าพระธรรมนี่เป็นของกลาง อุปมาเหมือนอย่างบ่อน้ำ สาธารณะ คนประเภทใด ก็มีสิทธิ์ที่จะไปตักมาดื่มมาอาบได้ตามความต้องการ ดังคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่า คนสามบ้าน ดื่มน้ำบ่อเดียว เที่ยว เดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกัน อันนี้เป็นปริศนา ที่ท่านนักปราชญ์ทั้งหลายท่านผูกไว้ เพื่อให้ผู้ฟังทั้งหลายเอามาคิดมากรอง การคิดปริศนาเหล่านี้ มันก็ไม่นอกเหนือไปจาก ตัวบุคคลแต่ละคน คนสามบ้านนั้น ได้แก่บุคคลที่ ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในภพทั้งสามนี้ กามภพหนึ่ง รูปภพหนึ่ง อรูปภพหนึ่ง นี่ ในปริศนานั้นท่านถือว่าเป็นบ้าน คือเป็นที่อยู่เป็นที่เกิดของสัตว์โลกทั้งหลาย ภพทั้งสามเนี่ย บัดนี้ ผู้มีปัญญาทั้งหลายนั่นน่ะ ก็ได้พากันเห็นแจ้งในคุณพระรัตนตรัยแก้วสามประการ ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของตนของตน ใครจะอยู่ในโลกไหน ก็กราบก็ไหว้ก็นอบน้อมต่อคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เหมือนกันหมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณพระรัตนตรัยนี้จึงอุปมาเหมือนอย่างบ่อน้ำสาธารณะ แม่บ่อเดียวคนเป็นหมื่นเป็นแสน ก็ไปตักเอามาดื่มมาอาบได้ อันนี้เหมือนกันคุณพระรัตนตรัยนี่นะ ไม่ว่าแต่มนุษย์ แม้เทวดาอินทร์พรหม ก็นิยมนับถือ ใครอยู่ที่ไหนนับถือกราบไหว้บูชา ย่อม พระคุณนี้ย่อมเกิดขึ้นในจิตใจของผู้นั้นในที่นั้นๆไม่ใช่ว่าคุณพระรัตนตรัยนั้นจะมีอยู่แต่ในวัด หรืออยู่แต่ในพระประธาน เท่านั้น ไม่ใช่ มันอยู่ที่ใจของคนเราต่างหาก เมื่อใจเราเชื่อเราเลื่อมใสแล้วอย่างนี้นะ น้อมระลึกนึกถึง พระคุณความดีของพระองค์ มาเป็นอารมณ์อย่างนี้ มันก็ก่อให้เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาในใจ นั่นแหละพระคุณของพระพุทธเจ้าก็บังเกิดขึ้น เช่นอย่านึกว่าอันพระพุทธเจ้านี้มีจริง ได้แก่บุคคลผู้ ภาคเพียรพยายามละความชั่วทำความดีมาในสงสาร จนว่าทำความดีนั้นเต็มบริบูรณ์และจนว่าละความชั่วนั้นได้หมด ท่านก็ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ได้นามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลว่าท่านผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ไม่มีใครเป็นครูอาจารย์แนะนำสั่งสอน ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระองค์สร้างบุญบารมีมามากกว่ามนุษย์เทวดาทั้งหลาย ดังนั้นใครจะเป็นอาจารย์สอนพระองค์ไม่ได้เลย เพราะไม่มีบุญเท่าเทียมกับพระองค์ มันถ้าเป็นกฎธรรมดาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ท่านผู้ที่จะเป็นพระศาสดาเอกในโลก ก็ต้องสร้างบุญกุศลมากกว่าคนธรรมดาสามัญ ดังนั้นแหละจึงไม่มีใครที่จะไปแนะนำสั่งสอนพระองค์ในทางพระนิพพานได้เลย พระองค์ต้องอาศัยกำลังสติปัญญาความภาคเพียรของพระองค์เอง ค้นหาทางพระนิพพาน ในที่สุดก็พบเข้าให้ ถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี้ว่ามีจริงอย่างนี้นะ ใครจะไม่เลื่อมใสไม่มีแล้วนี่ ก็ต้องเลื่อมใสแหละ เพราะว่าท่านผู้วิเศษ ผู้ตัดกิเลสขาดจากสันดานอย่างนี้นะ ไม่ค่อยมีแหละ เรียกว่าตัดกิเลสขาดจากสันดานก่อนคนอื่นทั้งหมดนี่นะ นอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่มีเลย คนไม่มีบุญมากนะเรียกว่าไม่ได้ เป็นโจก ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายพูดง่ายๆ คนมีบุญน้อยก็ต้อง คอยตามหลังท่านผู้มีบุญมาก เมื่อพระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วอย่างนั้น เสด็จไปที่ไหนคน มีศรัทธาเลื่อมใสเข้าไปเฝ้าก็ทรงแสดงธรรมให้ฟัง ผู้มีบุญวาสนาได้สั่งสมอบรมมาแต่ก่อน เมื่อได้ฟังธรรมคำสอนของพระองค์แล้วก็รู้แจ้ง บาปบุญคุณโทษได้เลย รู้แจ้งเรื่องบาปบุญคุณโทษนี่แหละก่อนอื่นนะ ไม่ใช่รู้อย่างอื่นนะ เมื่อมันรู้แจ้งว่าบาปนี่มีจริงและบาปนี่อำนวยผลให้เป็นทุกข์จริงอย่างนี้ มันก็กำหนดใจละเดี๋ยวนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าจะไปคอยว่า เวลาวันต่อไปถึงจะละไม่ใช่ ธรรมดาผู้มีสติมีสมาธิมีปัญญาอยู่ในใจล่ะ เมื่อรู้ว่าสิ่งนี้เป็นบาป มันก็กำหนดละในเดี๋ยวนั้นเลย เมื่อรู้ว่าสิ่งนี้เป็นบุญมันก็กำหนดรู้ทำความพอใจในบุญนั้นทันที นี่ เมื่อทำความพอใจในบุญนั้นจิตใจก็สงบเยือกเย็นเบิกบาน ก็รู้แจ้งว่ารสชาติของบุญนี่เป็นอย่างนี้หนอ ผู้ใดเห็นรสชาติของบุญอย่างนั้นแล้ว ก็ไม่เบื่อบุญเลยแบบนี้ ทำความพอใจในบุญตลอดเวลาไป นี่จึงเรียกว่าผู้รู้แจ้งในบุญนะ เพราะว่าบุญนี่ไม่ใช่มีรูปร่างอะไรอ่ะ ไม่ได้มีสีสันวรรณะอะไรเลยนะ นี่ มันเป็นธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นใน ดวงจิต ของบุคคลผู้ น้อมเอาความดีเข้ามาสั่งสมไว้นะ นี่แหละ แล้วธรรมารมณ์อันเป็นฝ่ายกุศลเนี่ยมันก็มาชโลมจิตของผู้นั้นให้เย็นสบาย สงบ อย่างนี้แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมจะไม่รู้ แจ้งในบุญล่ะบุญนั่นแหละบอก ชี้บอกเลยว่าบุญเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่าใครมาชี้บอกบุญเองบุญเกิดขึ้นแล้วบุญชี้บอกเอง คุณก็เหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าทรง ตรัสไว้ว่า บุคคลหาได้ยากสองอย่างอย่างนี้นะ หนึ่งบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อน สองกตัญญูกตเวที บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทนนี่ บุคคลสองจำพวกเนี่ยหาได้ยากในโลก พระศาสดาทรงตรัสไว้ ใครล่ะบุคคลผู้มีอุปการะก่อนนะก็มารดาบิดาเลย ก็มารดาบิดา ก็มีคู่เดียวเท่านั้น แล้ว ท่านเราทั้งสองนั่นน่ะท่านก็เพียบพร้อมไปด้วยพรหมวิหารสี่ มีพรหมวิหารธรรมนั่น เป็นกำลังใจให้เลี้ยงลูก ที่ คลอดออกมาจากอกของตัวเอง ให้เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาได้ ถ้ามารดาหรือบิดานั้นไม่มีคุณธรรมสี่อย่างนี้อยู่ในใจเราเลี้ยงลูกไม่เจริญไม่เติบโตได้เลย ถ้าว่าผู้เป็นโลกทั้งหลายนะมาคิด เห็นคุณูปการะของมารดาบิดาอย่างนี้ ก็ย่อมรู้แจ้งขึ้นมาอ๋อคุณนี่มีจริงหนอ ถ้าหากว่ามารดาบิดาไม่มีเมตตาเอ็นดูสงสารเรานั้นเราตายแล้วแต่น้อยๆนู่น นี่ผู้นั้นก็จะเห็นคุณของมารดาบิดา เหลือล้นพ้นประมาณเลยทีเดียว เมื่อเห็นคุณอย่างนั้นแจ่มแจ้งก็ มันก็ต้องคิดตอบแทนนี่ แต่แล้วคนที่จะมองเห็นคุณของผู้มีอุปการะแก่ตนนี่นะ มันยากแสนยาก จึงพระองค์เจ้าจึงตรัสว่า เป็นบุคคลที่หาได้ยากนั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่นพระเทวทัตนี่ เอา ชวนกันออกบวชไปขอบวชกับพระศาสดานี่ พระองค์บวชให้แล้ว พอมาทำความดีภาวนาเข้าไปได้บรรลุโลกียฤทธิ์เท่านั้นแหละ คิดแข่งอานุภาพ กับพระศาสดาเลย คิดจะล้มล้างพระศาสดาลงแล้วยกตัวเองเป็นพระศาสดาแทน นั่นนะคนอกตัญญู ไม่รู้จักคุณของพระศาสดาเลย ในที่สุดแผ่นดินก็สูบเอาไปไหม้ในอเวจี ไม่ถึงขนาดนั้น เช่นอย่างว่า พ่อแม่ได้ให้ลูกเกิดขึ้นมาแล้วเลี้ยงดูจนเจริญวัยใหญ่โตมาแล้วไปเที่ยวหาเงินหาทอง ร่ำรวยขึ้นมาแล้ว ลืมพ่อลืมแม่อย่างนี้ก็มี ไม่เหลียวแลไม่ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อพ่อต่อแม่อย่างนี้ก็มี นี่แหละ เพราะมันเห่อไปในลาภในยศ มันเพลินไปในสังคมต่างๆ จนเป็นเหตุให้ลืมผู้มีอุปการะคุณแก่ตนนะ อย่างนี้มีอยู่ถมไปในโลกนี้นะ ไม่ถึงขนาดนั้น ไอ้พ่อแม่นั่นสำหรับชาวพุทธนะ เมื่อ ลูกของตนเกิดมาเป็นผู้ชายนั้นดีอกดีใจมาก มันเจริญวัยใหญ่โตมาจะได้บวชได้เรียนในพระศาสนา จะได้ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ จะได้ช่วยแนะนำ นำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามา แนะนำสั่งสอนมารดาบิดา บอกทางสวรรค์ทางพระนิพพานให้ นี่บรรดาผู้ชาวพุทธนะย่อมมีความคิดนึกกันอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นจึงชอบใจอยากจะได้ลูกผู้ชาย เป็นคนหัวปีเลยอ่ะ บัดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อลูกเจริญวัยใหญ่โตมาพอบวชเรียนเนี่ยพ่อแม่ก็จะต้องพยายาม พูดชักจูงใจให้ลูกนั้นมีศรัทธาบวชในพุทธศาสนา ลองคิดดูมารดาบิดาเนี่ยหวังดีต่อลูก แต่ว่าฝ่ายลูกแล้ว เมื่ออดรนทนไม่ไหว มารดาบิดารบเร้าหลายก็เอามาบวช ใครถามว่า ไปบวชไปทำไมอ่ะอ้าวบวชให้พ่อให้แม่หรอกว่า ไม่ใช่ว่าบวชให้ตัวเองนะ เป็นอย่างนั้น ผู้ใดคิดว่าบวชให้พ่อให้แม่เท่านั้นแล้วบวชเข้ามาแล้วมันก็ไม่ทำความดีอะไรอ่ะ ไม่ได้ฝึกตนแล้ววันนี้ มีแต่หาทางเพลิดเพลินสนุกสนานไปกับหมู่กับเพื่อนไป พอให้แล้ววันแล้วคืนไป พอถึงเวลาสึกก็สึกออกไปอย่างนี้นะ นี่แล้วว่าบวชเพียงแค่ให้พ่อให้แม่ไม่ได้บวชให้ตนเลย ไม่ได้คิดว่าบวชมาเพื่อฝึกตนให้เป็นคนดี ว่าอย่างว่าละอาสวะกิเลสไม่หมดไม่สิ้นก็ช่าง ว่าแต่ฝึกตนให้เป็นคนดีอย่าให้หันเหไปทำความชั่ว อย่างนี้แล้วก็ยังนับว่าพอใช้ได้ เพราะว่าคนเรานั่น เราจะไปเกณฑ์กันให้ บวชเข้ามาแล้วให้เป็นอรหันต์กันทั้งหมดนะมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่ได้ แต่ว่าข้อสำคัญอยู่ที่ว่า เราต้องยึดธรรมยึดวินัยเนี่ยเป็น เครื่องประดับกายวาจาจิตของตนไป ไม่ยอมล่วงธรรมล่วงวินัย แม้ว่าผู้เป็นคฤหัสถ์ครองเรือนก็เหมือนกัน เมื่อรู้ว่าตนมีบุญบารมีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่อย่างนี้นะ อ้าว ทำอย่างไรล่ะบุญบารมีอินทรีย์มันถึงจะแก่กล้าได้มันก็ต้องดำริ อันบุญบารมีมันจะแก่กล้าได้ก็เพราะเราปฏิบัติตาม แนวทางที่พระศาสดาทรงแนะนำสั่งสอนไว้ ไม่เกียจคร้านไม่ท้อถอย จิตใจที่มันไม่อยากจะสำรวม ในศีลอย่างนี้นะก็พยายามสำรวมในศีลให้ได้ อย่างนี้แหละ ก็สอนจิตใจตัวเอง ให้มีความละอายต่อบาปต่อโทษที่พระศาสดาทรง บัญญัติห้ามไว้ว่า ทำอย่างนั้นผิดเป็นโทษเนี่ย ต้องเป็นแน่ๆเลยอย่างเงี้ยเราต้องสอนใจตัวเองให้เชื่อ แต่คนส่วนมากไม่ค่อยจะเชื่อนะ พระองค์ทรงบัญญัติห้าม ยกตัวอย่างเช่น คฤหัสถ์บางพวกบางคนนะ ดื่มเหล้าเมาสุรานี่เป็นโทษเป็นบาปอย่างนี้นะ ไม่แล้วไม่เชื่อเลย ดื่มกันหัวราน้ำไปเลยอย่างนี้นะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้ก็เป็นบาปอย่างนี้ ไม่ใส่ใจหรอก ฆ่ามันตะบันไปเลย แล้วอย่างนี้นะมันจะไม่ให้มันไปเสวยผลของบาปกรรมทนทุกข์ทรมาน อยู่ในนรกอบายภูมิมันจะไหวหรือ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้แล้วนี่ตนไม่ทำตามเลย ไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระองค์เลยอย่างนี้นะ นี่แหละเพราะฉะนั้นเราผู้ที่เป็นนักบวชก็เหมือนกันเนี่ย มันต้อง สำรวมในศีลให้บริสุทธิ์เป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันนะ ถ้าหากว่า เชื่อมั่นว่านรกมีจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นนะ เกลียดต่อความทุกข์ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้น จริงๆแล้วมันก็มั่นในศีลนะ เอารักษาศีลให้มั่น สมบัติภายนอกนั่น หามันไปโดยทางสุจริตได้เท่าไหร่ก็ยินดีบริโภคใช้สอยไปเท่านั้น แต่ขอให้มีศีลบริสุทธิ์ก็แล้วกัน เพราะว่าคนที่ ร่ำรวยด้วยทุจริตด้วยการทำบาปหมู่นั้นเขาก็ตายเหมือนกัน สมบัติทั้งหลายที่เขากอบโกยมาด้วยการทุจริตนั้นเขาก็เอาไปติดตัวไปไม่ได้เลย ก็กลายเป็นของคนอื่นไป แล้วตนเองก็ทำบาปกรรมแล้วก็ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น นี่ถ้าหากว่าใครคิดได้อย่างนี้มันก็เว้นเลยเว้นจากบาปกรรมนั่นแหละ แต่นี่ส่วนมากมันไม่ได้คิดอย่างนี้หรอกคนนะ ถ้าหากว่าคิดอย่างนี้ผู้ใดคิดอย่างนี้ผู้นั้นก็เว้นบาปได้ จะอยู่ครองเรือนก็ตามจะเป็นนักบวชก็ช่าง มันก็ต้องเว้นบาปได้เลย เพราะว่า มันก็มามองเห็นบาปในปัจจุบันนี้ก่อนนะ ไอ้สาเหตุที่คนเรามันจะกลัวบาปในอนาคตได้นะ ยกตัวอย่างเช่นบาปในปัจจุบันนะ คนใดยึดมั่นถือมั่นในความโกรธไว้ในใจอย่างนี้นะ อ้าวถ้าใครมากระทบกระทั่งเข้า หน่อยหนึ่งก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟก็ทะเลาะวิวาทกัน ถ้าดีไม่ดีก็เกิดประหัตประหารกันเข้า อ้าวผิดกฎหมายไป เจ้าหน้าที่เขาจับไปฟ้องร้องก็ติดคุกติดตารางไป อย่างนี้นรกในเมืองมนุษย์เห็นได้ชัดๆเลยอย่างนี้ ถ้านรกในมนุษย์มีอย่างนี้นรกในโลกหน้าจะไม่มีนะไม่มีไม่เป็นไปไม่ได้ นี่มันต้องมี ถ้าโลกนี้มีทุกข์โลกหน้าก็ต้องมีทุกข์นะ โลกนี้มีความสุขโลกหน้านั่นความสุขก็มี ผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นก็ ย่อมเป็นผู้สำรวมในศีลในวินัยด้วยดี นี่ มันต้องคิดอย่างนี้มันต้องปรับปรุงความคิดความเห็นนี้นะให้มันถูกล่องถูกรอยซะก่อน มันจึงได้ยินดีปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ถ้าใครปรับปรุงความคิดเห็นอย่างว่าเนี่ย ให้เข้าสู่ร่องรอยแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้แล้ว ย่อมปฏิบัติตามไม่ได้เลยละบาปก็ไม่ได้ทำบุญก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นศีลเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เป็นรากแก้วของพระศาสนานี่ ศาสนาของพระองค์จะตั้งยั่งยืนอยู่ได้ ไปถึงไหนนี่ก็มันอยู่ที่ศีล ถ้าคนรักษาศีลคนมีศีล อยู่ตราบใดแล้วศาสนาของพระองค์ก็ตั้งอยู่ตราบนั้นเลย เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแหละ พุทธบริษัททั้งหลายนะ ควรพากันพิจารณาดูตามธรรมะที่ แนะนำมาเนี่ย ให้มันเห็นแจ้งด้วยตนเอง ถ้าไม่เห็นแจ้งด้วยตนเองมันก็ไม่ยินดีที่จะปฏิบัติตามหรอก เพราะว่าไม่มีใครบังคับให้ใครละบาปบำเพ็ญบุญได้ ทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพ ในอันที่จะละชั่วทำดีได้ด้วยตนเอง สำหรับคนมีปัญญาแล้วไม่มีปัญหา คนมีปัญญาแล้วมันมองเห็นได้เลย มันก็มายากกับคนที่ปัญญายังอ่อนอยู่นี่แหละ เราจึงต้องได้พูดกันหลายเรื่องหลายรส จึงได้หาอุบายชักจูงโน้มน้าวจิตใจ ให้เกิดความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า คือให้นิยมรักษาศีลเป็นพื้นฐานแห่งบุญกุศลทั้งหลาย ผู้ใดรักษาศีล ให้บริสุทธิ์ได้ มันก็เหมือนอย่าง อุปมาเหมือนอย่าง บุคคลที่จะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆลงในพื้นดินนะ แล้วก็ต้องไปปรับดินแปลงนั้นนะให้มัน สะอาดซะก่อน ขุดหัวหลักหัวตอออกไปดายหญ้าออกไปพรวนดิน ให้เรียบราบแล้วอย่างเนี้ยมันก็จึงปลูกพืชต่างๆลงไปได้ ถ้าหากว่ามันมีป่าหญ้ารกรุงรังนะใครเราจะไปปลูกพืชพันธุ์ลงได้ ใครเขาไม่ทำกันเลย อันนี้ก็เหมือนกันแหละบุคคลที่จะสั่งสมบุญกุศล ให้เจริญขึ้นในจิตใจของตนได้นั้น ก็ต้องเป็นผู้ละความชั่วทางกายวาจานี่เสียก่อน แต่ว่าละความชั่วทางกายวาจาก็หมายความว่าละความชั่วทางใจด้วยนั่นแหละ เพราะว่าใจนั้นเป็นต้นเค้าแห่งความชั่วทั้งหลาย เมื่อความชั่วมันระงับไปจากจิตใจใจก็เบิกบานผ่องใส เหมือนอย่างบุคคลปรับดินให้มันสะอาดนั่นเองแหละ วันนี้ เมื่อบุคคลให้ทานอะไรลงไปก็มีผลมาก เหมือนอย่างดินที่ปรับดีแล้วปลูกพืชอะไรลงไปก็งามขึ้นมาอย่างนั้น เรื่องมันน่ะ ลองคิดดูให้ดีเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ผู้ใดไม่สนใจเรื่องศีลไม่ทำศีลให้บริสุทธิ์ มีศรัทธาให้ทานไป มันก็ได้อยู่หรอกได้บุญนะแต่ว่าบุญของผู้นั้นเป็นบุญเศร้าหมอง อุปมาเหมือนอย่าง เพชรนิลจินดาของมีค่า ตามธรรมดาแล้วมัน มีรัศมีรังสีใสสะอาด ดีอยู่แล้ว ทีนี้ภาชนะนั่นสกปรก เอาของมีค่านั้นไปไว้ในภาชนะเช่นนั้นนะ ก็เลยพลอยให้ของมีค่านั้นมัวหมองไปตามกัน อันนี้แหละอุปมานี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ บุคคลผู้ทำบุญให้ทานได้บุญจริง แต่บาปก็ทำอย่างนี้นะ บุญกับบาปปนกันเข้าไปอ่ะ มันก็เลยเศร้าหมองไปฮะนี่บุญนั่นนะ เมื่อบุญเศร้าหมองก็ทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวไปจิตใจก็ไม่ผ่องใส บัดนี้ เมื่อเวลาจะสิ้นชีพทำลายขันธ์นี่เป็นของไม่แน่นอนเลยไม่ทราบจะลงนรกหรือจะขึ้นสวรรค์ มันก็แล้วแต่กำลังของบาปและบุญนะ เมื่อบุญมีกำลังมากเอาก็ขึ้นสวรรค์ไปก่อน หมดอายุ อยู่ในสวรรค์แล้วกลับมานรกอีกไปเสวยผลแห่งบาป นั้นต่อไป เพราะในตำราท่านกล่าวไว้ว่า เทวดาบางตนน่ะหมดอายุสังขารในสวรรค์แล้วจุติ พอจุติจากสวรรค์ก็ลงนรกเลยทีเดียวไม่ได้ไปเกิดในที่อื่น ทั้งนี้ก็เพราะว่าบาปกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นมันคอย ให้ผลอยู่ พอหมดบุญเท่านั้นบาปก็มีอำนาจฉุดคล้าลงนรกเลย อย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าบางคนน่ะ ก็ไม่มีบาปเช่นนั้นติดตามตัว เมื่อหมดอายุสังขาร ในสวรรค์อย่างนั้นแล้ว ก็ยอมกลับลงมาเกิดในโลกนี้อีก เกิดมาแล้วก็เกิดดีเกิดมาดีเพราะว่ามันมีความดีเป็นพืชมาแล้ว เป็นพื้นของจิตใจมา ก็มาสร้างบุญกุศลสืบต่อมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละศีลเนี่ย จึงชื่อว่าเป็นพื้นฐานแห่งสมาธิ ทำใจให้สงบระงับลงได้ เพราะว่าเมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วใจก็เบิกบานผ่องใส เมื่อเราน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็สงบได้ง่าย เพราะมันไม่มีบาปมารบกวนให้จิตฟุ้งซ่าน นั่นคิดดูให้ดี บางคราวนะภาวนายังไงก็มันสงบลงไม่ได้นะ อย่าไปสงสัยอย่างอื่นเลยมันมีบาปมารบกวนอยู่ในนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้อง สะกดจิตลงไว้ อย่าไปท้อถอย การที่เราสะกดจิตไว้ไม่ให้จิตมันฟุ้งซ่านไปตามบาปประธรรมเหล่านั้น แสดงว่าเรากำหนดละมัน เราไม่ไปตามมัน เมื่อเราสะกดจิตห้ามจิตได้บ่อยๆเข้าไปจิตมีกำลังกล้าขึ้นไปบาปก็ระงับไป เนี่ยวิธีละบาป แต่บุคคลในส่วนมาก พอจิตฟุ้งซ่านมาแล้วก็อ่อนใจเลยโอ้ยเรานี่ภาวนาไม่เป็นดอก บุญไม่มี แล้วก็หยุดเสียไม่ทำความเพียรไม่อดทนไม่สะกดจิตใจตัวเองให้ ตั้งมั่นลงไปได้ นี่เพราะฉะนั้นจึงว่าขอเตือนไว้ในที่นี้เลย อย่าไปท้อถอย ถ้าเราท้อถอยแล้วบาปมันก็จะไม่หนี จากจิตใจมันจะต้องตามให้ผลเป็นทุกข์ไปอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อใจสงบลงไปแล้ว อันบาปนั้นมันก็ไม่ขาดหรอก แต่ว่ามันอ่อนกำลังลงมันไปสงบตัวอยู่ เพราะอานุภาพแห่งสมาธิมันมีกำลังเหนือ กว่ามันก็ไปสงบตัวอยู่ อย่างนี้แหละ ทีนี้พอว่าสมาธินั้นถอน เอาบาปมันก็โผล่ขึ้นมาได้ ตรงนี้แหละวันนี้เจริญปัญญาต่อวันนี้นะนั่น เพราะนั้นอย่าไปเข้าใจเป็นอย่างอื่น บางคนว่าเมื่อสมาธิถอนออกมาแล้วไม่รู้ว่าจะพิจารณาไง จิตก็ฟุ้งซ่านเหมือนเดิมเพราะว่า อ้าว ก็ของกิเลสมันยังมีอยู่นะมันเพียงแต่ไปสงบตัวอยู่ชั่วคราวชั่วที่จิตเป็นสมาธิเท่านั้นเองนี่ เราต้องรู้ว่าเพราะฉะนั้นเมื่อ สมาธิมันถอน ออกมาอย่างนี้กิเลสมันโผล่มาอย่างนี้แล้วก็กำหนดพิจารณา ละมันไปเรื่อยๆ กำหนดพิจารณาว่ากิเลสมันก็เกิดจากความที่จิตหลงนี่เองนะ หลงสังขารหลงนามหลงรูปอันนี้แหละ ไม่ใช่อย่างอื่นใด เมื่อหลงนามหลงรูปอันนี้แล้วกิเลสมันก็เกิดขึ้น ถ้ารู้แจ้งในนามในรูปนี่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นของสูญเปล่าจากสัตว์จากบุคคล จากดีจากชั่ว ดีก็สูญชั่วก็สูญ ถ้าว่าตรงๆแล้วนะศูนย์อย่างไรศูนย์จากสัตว์จากบุคคล ในขั้นนี้เราต้องลบทั้งดีทั้งชั่วทิ้งหมดเลย วันนี้เมื่อลบดีกับชั่วทิ้งหมด จิตรวมลงมานี่มันก็ถึงของจริงทำของจริง ถึงความจริงแบบนี้นะ นั่นแหละ การที่จิตบุคคลจะถึงซึ่งความจริงได้มันต้องละทั้งบาปทั้งบุญลงไปก่อน ดังแสดงมาสมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้